สวัสดีครับวันนี้จะมา
ใส่แมสด้วย เอ้าป้าลืมมานี่เดี๋ยว ป้าลืมจับ
อ้าว
แอลกอฮอล์
ยังไม่ได้สำรวจอะไรเลยอ่ะเป็นความวันนี้
กินไว้ก่อนอย่างนี้จับไม้โยกอ่ะข้างนี้ ไป
วันนี้มาที่ร้านหนึ่งอ่ะติดทางรถไฟซาฟารีเวิลด์นะ ไม่ใช่รถไฟจริงนะ ก็
ไหนจะไปถ่ายอะไร
มาสำรวจข้างนอก นี่ รอบแรกเลยนี่เราจะมาสำรวจตึกนะ
จะไปถ่ายอะไร
ทำ โอ้ นั่งได้ไหมเนี่ยเบนเนี่ย
มันนั่งอะไรไม้หัก จะถ่ายไปถ่ายดิ
นั่งไม่ได้ อยากไปดูรถไฟอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปไปไงมันไกล
ไกลเหรอ นั่งไม่ได้
เหลือเนี่ยลงมามันเหลือ
จะมาเลยทั้งหลายอันเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าโยนเหรียญเข้าไป จะมีของดีขึ้นมา
เนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
กลัว
ไม่มีมันจะทำตลกหลอกไว้นี่
อ้าว
ดิน
หลบ อุ้ย อ้าว
อย่าไปจับอย่าไปจับ
เอาแอลกอฮอล์มา
มันจะจับทำไมอ่ะ
ตีได้ยัง
มาได้
ติ๊กติ๊ก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อย่า
มีเป็ดด้วยเป็ดอะ
ฝั่งนู้นนี่มี ป้ากระโดดไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้ฉลามกิน
จะบ้าแล้วมันมีได้ไง
เหลือเลยลงมาพื้นมันเลย
นี่ไงข้ามนี้ไปไง
ไม่ไปแล้วไม่ไปไม่ไป มัน
เฮ้ยแมลงน้ำ มันคือตัวอะไรรู้ไหม เนี่ยมันเป็นแมลงแต่มันอยู่ในน้ำได้อะ
ใช่ก็แมลงน้ำไงไม่รู้ปลาทูดีกว่าเนี่ยรู้จัก
ทู
ปลาทูฮะ
เห็น ข้ามไปไม่ได้ นี่ อยากไป ข้ามไปได้ไหม
นี่ก็เดินไปได้ เดินข้ามไปเลย เนี่ยที่เดิน
ข้ามไปได้ไหม
เข้ามาดิ
เจ๋ง ร้านนวดเหรอ
แต่นวดอะไรแล้วก็นั่งกินบรรยากาศ
โอ้ มันจะจมไหมเนี่ยหัวจม
อย่าขย่มดิ
บรรยากาศสวย
อืม
เครื่องดีเลย ที่มาเล่นเกมหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เห็นเด็กทำอย่างเงี้ย ของหนูนี่ก็โทรศัพท์ชิวๆ
เออ
ถ่าย
ไป
เดี๋ยวก็ลง YouTube
ไปไป
อุ๊ย เป็ด อยากไปดูตรงนู้นก่อนได้ไหม
ไหน
เนี่ยตรงนู้น
ไปเดี๋ยวมันเลอะนี่เดินมันเลอะ นะ
เออไหม มันเลยโลก อุ้ย แมลงขาว
อืม
มีแมลงน้ำนี่ไงแมลงน้ำแมลงน้ำ
มันเลอะเนี่ยมันเลอะเนี่ยเดินเนี่ยมันเลอะเนี่ยมันเลอะเห็นไหม เห็นมันเลอะไหม
เจออะไรนี่ไง
เดี๋ยวมันผูไม้มันผูเนี่ยเดินเห็นไม้นะ เดี๋ยวมันผู
เห็น
ตกน้ำนี่
อุ้ย <laughs> ตัวคว่ำ นั่นก็ข้ามเป็นไม่ได้เหรอ
มันผูไม้มันผูเดี๋ยวตกน้ำ
คนสร้างไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ มันเป็นอย่างเงี้ย ใต้ยังไงโอ้แม่ เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนคะ อู้ หนึ่งสองสาม โอเค โอ้หนึ่ง หนึ่งสองสาม เออ แม่ก็มีช่อง YouTube แต่ไม่ชอบ YouTube
ป๊าป๊าไปยัง
น้องงาม ยัง เมื่อกี้หนูเจอแมลงน้ำด้วยแม่ แมลงน้ำอ่ะ
เราไปตักน้ำในบ่อยังอ่ะ น่ะที่ป๊ายืนอยู่อ่ะ
โห มันไม่มีน้ำเขาหลอกอ่ะ
เขาหลอกใคร
เขาหลอกเราอ่ะเดี๋ยวพาไปดู
เขาหลอกเราเหรอ อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวหนูพาไปดู แล้วก็มีไม้โยก
ค่ะ
ต้นไม้มีชีวิตไหมที่ห้อย
มีชีวิต ต้นเขาฤาษี
เดินตามหนูมาสิแม่
ถึงกิ๊บกิ๊บกับตับเนี่ย สิน กิ๊บกิ๊บกับตับขายยัง กิ๊บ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 บอกเด็กกาบกาบกาบ
จิ๊บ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 กับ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  เฮ้ย มันปิดเองอ่ะเมื่อกี้โทรศัพท์ปิดเอง
มันจะออกตรงนี้เหรอหนูเดินไปไหน
อนุญาตตัดต่อครับ
ไปเลยนะแม่เห็นแล้วลูก
ปิดเองอ่ะ
มันเป็นดินให้เห็นเฉยๆใช่ไหม
แล้วคลิปลีนที่เราปล่อยไป
โทรศัพท์ปิดเองอีกแล้วอ่ะ
อยู่ตรงไหนคลิปลีนของเรา
ต้องการให้เราปิดเองทุกที
ก็ต้องเข้าไปสร้างคลิปก่อน
ไม่ที่เราทำเรามีแล้วนี่ไง
เลย
ไม่คลิปของเราอะที่เราทำไว้
อยากให้เราปิดเองอะสิ ดู
เดินช้าเตะนะ
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยมีแค่นี้อ่ะ โอ้ไม่มีอะไรมากอ่ะโอ้